ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมานะซ่อมรถผมนี่แหละนะครับรถผมตอนนี้อาการคืออันไหนให้โอ๊ตลองดูนะครับเวลาเบรกแล้วกดหนักๆนะครับ ได้ยินเสียงไหมฮะแก๊ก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 นะ ได้ยินไหม แก๊ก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 นะครับตอนแรกเนี่ยเข้าใจว่าเป็นที่ตัวเขาเรียกอะไรนะบูชปั๊มเบรกหรือไงตรงเนี้ยที่มันคอนนะครับพอเปลี่ยนแล้วก็อาจจะระบีใหม่ก็ยังไม่หายนะก็เลยลองขย่มดูอีกทีปรากฏว่าเสียงไปดังอยู่บริเวณแผงคอข้างในนะครับผมนะครับก็เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยน อะไหล่นะแต่อะไหล่เนี่ยที่เราจะเปลี่ยนนะครับทั้งหมดเนี่ย โอเคนะครับก็จะมีอะไหล่ที่เราจะต้องเปลี่ยนครั้งนี้นะ
เดี๋ยวแยกให้ก่อนแป๊บนึง
ก็จะมีชุดบนกับชุดล่างนะเอางี้ดีกว่าชุดล่างจะใหญ่เนาะเห็นไหม
อืม ใช่ใช่ชุดล่างจะใหญ่
อันนี้ชุดบนนะครับผมนะครับก็จะมีถ้วยบนล่างแล้วก็ลูกปืนแล้วก็อันนี้ของแผงคอล่างนะชุดล่างก็จะเป็นถ้วยบนล่างแล้วก็ลูกปืนนะครับก็จะเปลี่ยนทั้งหมดชุดนี้นะเดี๋ยวมาดูกันว่าอาการจะหายไหมนะครับเดี๋ยวเราจะถอดแฟริ่งออกมาให้หมดเลยนะแล้วเดี๋ยวเราจะมาลื้อดูกันนะครับผมโอเคละเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับยังไงผมก็ฝากกดติดตามช่องไว้สักนิดนึงนะครับผมนะครับ ครับตอนนี้ก็เดี๋ยวเราจะทำการถอด ล้อหน้านะแล้วก็ชุดสีนะครับแล้วก็อีกอาการหนึ่งนะที่สังเกตได้ง่ายๆนะครับสังเกตตอนผมโยกล้อนะครับเนี่ย นะครับมันจะมีร่องอยู่ตรงกลางเห็นไหมเนี่ย มันจะไม่เอียงซ้ายหรือเอียงขวานะเนี่ยมันจะอยู่ในร่องตรงกลางพอดีเลยนะครับเนี่ยอย่างนี้คือ บูลูกปืนคอสึกแล้วนะครับ ครับก็เดี๋ยวเราจะถอดแฟริ่งออกให้หมดเลยนะแล้วเดี๋ยวจะมารื้อเปลี่ยนกันดูนะครับ ครับ เราต้องถอดบนแบบนี้เลยนะแล้วก็เอาตัวชุดบนของแผงคอเขาเรียกอะไรแผงคอไหมเนี่ยเนาะยกขึ้นมานะครับเพื่อที่เราจะถอดตัว ตะเกียบตรงนี้ออกมาเพื่อจะเปลี่ยนบูทนะครับ บูทก็จะอยู่ข้างในเนี้ยบนกับล่างนะครับที่มีปัญหาอยู่ตอนนี้นะ ก็รถพี่ๆท่านไหนที่ใช้งานมานานๆหรือว่าขนของหนักๆนะครับก็ถ้ามีเสียงหรือว่าเวลาเราขยับแฮนด์แล้วรู้สึกมันมีล็อกตรงกลางอย่างเงี้ยนะครับ ก็ลองเช็คลูกปืนคอดูนะครับผม อ่ะนี่นะครับก็เดี๋ยวถอดมาเรียบร้อยแล้วนะครับพักไว้แบบนี้ก่อนนะ ครับก็เดี๋ยวเราต้องถอดโช้คออกก่อนนะ ให้มันเหลือแต่แผงคอเปล่าๆนะครับจะได้ทำงานง่ายๆนะครับผม อันนี้นะครับเวลาถอดนะก็ใช้เครื่องมือเฉพาะแบบนี้นะมันจะเกี่ยวเข้าไปในร่องแบบนี้นะครับผมนะครับแล้วก็เอาตัวล่างจับตายไว้แล้วก็ตัวบนอ่ะไขออกมาแบบนี้นะถ้าใครไม่มีก็ใช้ตอกก็ได้ค่ะแต่ว่าตัวแหวนเนี่ยมันอาจจะเสียนิดนึงมันอาจจะไม่สวยนะครับก็ผมใช้ตัวนี้ถอดนะครับผมนะครับก็เดี๋ยวเราถอดออกมาแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูลูกปืนกันนะว่าเป็นยังไงนะครับ เราจะเห็นลูกปืนแล้วนะเดี๋ยวลูกปืนถอดออกมาปุ๊บตัวนี้จะหลุดออกมาหมดเลยนะเนี่ย อ่ะก็เดี๋ยวเราจะถอดออกมาแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวลูกปืนข้างล่างอันนี้เราเห็นตัวลูกปืนแล้วนะครับลูกปืนที่อยู่แผงคอล่างนะครับ แล้วก็อันนี้อยู่แผงคอบนนะครับผมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันก่อน ว่ามันเป็นร่องเป็นอะไรไหมนะ ตัวบนก็ยังไม่ค่อยเสียหายเท่าไหร่นะจากที่ผมดูนะครับ เป็นไหมเสียหายไหม
เดี๋ยวค่อยเช็คให้เดี๋ยว
เนาะ อันนี้ก็คือเป็นแผงคอที่เราถอดออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราขออนุญาตถอดตัวนี้นะแผงคอออกมาไอ้ถอดตัวลูกปืนออกมาแล้วเดี๋ยวจะมาเช็ดดูกันนะครับว่ามันเป็นร่องเป็นอะไรไหมหรือเปล่านะครับ อันนี้นะครับตอนนี้เราเจอปัญหาแล้วนะครับตัวนี้ก็คือเป็นร่องนะเห็นไหม นี่นะมันเป็นร่องอยู่ตรงนี้นะ เนี่ยสังเกตดีๆจะเป็นร่องลูกปืนนะครับโดยเฉพาะฝั่งนี้นี่คือหนักเลยนะเนี่ยอันนี้คือของใหม่นะครับที่ไม่เป็นร่องนะเห็นไหมฮะจะเห็นว่ามันเรียบไปเลยนะครับก็เดี๋ยวเราเปลี่ยนไหนๆก็เปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนทั้งชุดเลยนะครับพอถอดออกมาทั้งคอแบบนี้แล้วนะครับผมครับนี่นะครับนี่ก็เป็น ลักษณะของฝาครอบถ้วยด้านบนนะครับของแผงคอด้านล่างตัวนี้นะเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันเป็นลูกปืนมันกัดจนเป็นแบบ เป็นร่องลงไปเลยนะเห็นไหมฮะนะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นอันใหม่นะครับอันใหม่เขาจะไม่มีร่องเลยนะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนนะครับผมนะครับ ร้านนี้เป็นของตัว
ชุดบน
ชุดบนยังโอเคอยู่นะแต่เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนด้วยนะครับแต่เดี๋ยวเราอาจจะเก็บอะไรอันนี้ไว้สำรองนะครับชุดบนก็ยังถือว่าโอเคเลยไม่มีรอยเลยนะครับเพราะว่าไม่ได้รับแรงเยอะนะครับผมนะครับก็จะประมาณนี้นะ โอเค ก็เดี๋ยวเราจะต้องทำการตอกอันนี้ออกเนาะ ตอกยากไหมไม่น่าจะแน่นมากเนาะ
ไม่แน่นเท่าไหร่
ครับเนี่ยค่อยๆตอกออกแล้วนะครับเนี่ย น่าจะหลวมด้วยแหละเพราะว่ากระแทกเยอะไปหน่อย ถามว่าเปลี่ยนยากไหมเปลี่ยน ไม่ยากนะแต่ต้องรู้ขั้นตอนการถอดแฟริ่งชุดสีต่างๆแล้วก็
ไม่ยาก
ตัวแผงคอแค่นั้นเองนะครับเลือกใช้เครื่องมือให้ถูกกับงานนะครับมันก็จะถอดง่ายนะครับถ้าไม่มีตะบี้ตะบันต่อก็พังหมดนะครับ เนี่ยครับค่อยๆทำนะ เดี๋ยวเราต่อออกให้หมดนะครับ อ่ะเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวเรา ทำความสะอาดเสร็จแล้วเราก็จะใส่ตัวใหม่เข้าไปนะครับผมนี่ก็เป็นจาระบีนะก่อนใส่ก็ทาจาระบีก่อนนะครับข้างบนข้างล่างเลยนะครับ ลูกปืนเก่าแตกไหมอ๋อลูกปืนเก่าไม่แตกนะ แต่น่า จะสึกหมดแล้ว ดูจากสภาพนะครับก็ ผมไปขนปูนด้วยแหละมันก็เลยพังไวนะครับ ขนปูนขนเศษปูน <laughs> หนัก พังเร็ว โดยปกติก็ใช้ได้อันคันนี้ก็ใช้มานานแล้วนะตั้งแต่ปี13นะปัจจุบันตอนนี้ปี2022นะครับปี2022ก็เกือบ10ปีแล้วนะครับเพิ่งจะมาเป็นตอนช่วงปีหลังนี้นะครับผมก็ถือว่าทนนะครับเนี่ยอันนี้ก็จะตอกอย่างนี้เลยนะเนี่ยครับ อันนี้นะครับ ตอนนี้ก็ใส่เข้าไปหมดแล้วนะ จะสังเกตได้ว่าตอนนี้เวลาที่เราเลื่อนนะครับ เนี่ยมันจะไม่มีล็อกแล้วนะ เนี่ยมันจะลื่นไปเลยเห็นไหมนะครับ แล้วก็เวลาที่เราล็อกถ้วยอย่างเงี้ย เราล็อกแค่แบบ ให้มันเราตั้งก่อนใช่ไหมให้มันพอดีเนาะแล้วเราค่อยเอาแหวนบนล็อกนะครับผมนะครับ
ใช่ครับตั้งก่อนใช่
แค่นี้เองนะ แล้วก็เดี๋ยวเราประกอบกลับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ เนี่ยก็จะลื่นแบบนี้เลย นะครับ ลื่นแบบนี้เลยอะ ลื่นเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นของเก่าหมดนะ เนี่ยที่เราเปลี่ยนมานะครับ ที่หลักๆเลยที่เสียก็จะเป็นถ้วยล่างนะ เนี่ยครับ มันจะเป็นร่องอยู่นะครับ เห็นไหมเนี่ยเป็นร่องอยู่ นะครับ นี่ก็เป็นลูกปืนถ้วยบนยังใช้งานได้อยู่นะ นี่ครับ โอเคก็ประมาณนี้เลยครับ เดี๋ยวเราประกอบกลับนะครับแล้วเดี๋ยวไปลองขับกันดูว่าจะหายไหมนะ โอเคครับ ตอนนี้ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวลองเอารถลงนะ แล้วเดี๋ยวให้ เขาเบรกนะครับ นี่ครับ เห็นไหม เงียบกริบเลยนะครับ นี่เงียบกริบแล้วไม่มีเสียงแล้วนะครับ สรุปว่าก็เป็นที่ ในส่วนของลูกปืนคอจริงๆนะครับ กับถ้วยคอนะที่เป็นรอยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยตัวนี้นะครับผมนะครับ ที่แกะออกมานะครับ นี่อะไรทั้งหมดนะที่เปลี่ยนนะครับผมนะครับ ค่าใช้จ่ายรอบนี้ก็หมดไปกับค่าของประมาณ600 60ตีละ700นะครับผมนะครับ อันนี้คือเน้นว่าเป็นอะไหล่แท้หมดเลยนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับสำหรับ การเปลี่ยนลูกปืนคอตัวนี้นะ ก็ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับผมนะครับ ก็ลองดูนะ สำหรับพี่ๆที่เจอปัญหาเหมือนผมนะ ก็คือขับรถแล้วแบบเวลาเบรกแล้วมีเสียงกึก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 ที่แผงคออย่างเงี้ยครับ ลองเช็คลูกปืนคอดูก่อนกับถ้วยคอนะครับ ก็เปลี่ยนทั้งชุดแบบนี้เลยนะครับผมนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะ ยังไงผมก็ฝากกดติดตามช่องไว้สักนิดนึงนะครับผมนะครับ แล้วเดี๋ยวไงเรามาเจอกันคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ